สวัสดีค่ะมุกนะคะจากดีพนรัตน์1999 วันนี้นะคะมุกจะมารีวิว รถเก๋งเครื่องยนต์เล็กแล้วก็เป็นสายประหยัดน้ำมันนะคะ นั่นก็คือ SUZUKI CELERIO นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2015 แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 1.0 เบนซิน ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับลูกค้าที่เข้าเมืองเนาะไม่ว่าแบบจะขับแทรกแซงยังไง หรือว่าจอดที่ไหนก็สะดวกเพราะว่าเขาเป็นรถยนต์ รุ่นเล็กนะคะ แล้วก็ทรงได้ทรงประมาณนี้เลย body ของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยมีมาให้นะคะ แล้วก็กระจังหน้ารังผึ้งด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักนะคะ สภาพ 100% เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ แบบนี้แบบที่ลูกค้าเห็นช่องไฟของตัวรถเนี่ย ตรงเป๊ะเลย กระจกด้านข้างเนี่ยไม่มีเบียดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ปึ๊บ อันนี้จะเป็นแผงประตูของเขานะคะ แผงประตูเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลย แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ย สภาพดีเลยนะคะ คือ ไม่มีลอกเลย แล้วก็ลำโพงของเขาเนี่ยไม่มีทะลุ เดี๋ยวจะให้มาดูเบาะด้านในของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำสนิทเลย แล้วก็ด้ายของตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะคะ อันนี้คืออยาก present เบาะมากๆ เพราะว่าเบาะเขายังใหม่อยู่เลย แล้วก็ที่สำคัญภายในตัวรถเนี่ย ในกล้องน่าจะเห็นก็คือพลาสติกที่ถูกหุ้มอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กระจกด้านบนตรงนี้พลาสติกเนี่ยก็ยังถูกหุ้มอยู่ และที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเป็นมือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวมุกจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังค่ะ หนังของพวงมาลัยเนี่ยไม่มีแตกขาดเลย แล้วก็ เป็นเกียร์ออโต้ และที่สำคัญเลยก็คือ รถคันนี้เนี่ยไมล์ของเขาวิ่งมาแค่ 80,000 เอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะคะ วิทยุต่างๆของเขาเนี่ยใช้ได้ปกติเลย คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีรอย กาวหรือว่ารอยแปะใดๆนะคะ คอนโซลหน้าเนี่ยใหม่ แล้วก็กระจกตรงนี้สามารถใช้ได้อย่างที่บอกก็คือพลาสติกยังหุ้มอยู่นะคะ ด้านในก็จะเป็นกระจก ไฟต่างๆก็ใช้ได้ปกติเลยนะคะ อันนี้เป็นแผงประตูด้านหลังคนขับนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านในข้างหลัง เบาะเขาเนี่ยสะอาดมากๆนะคะ แล้วก็ด้านในค่อนข้างกว้างนะคะ ถึงว่าจะเป็นรถคันเล็ก แต่ว่าข้างในกว้างนั่งสบาย แล้วก็เบาะยืนยันเลยว่าไม่มีขาด แล้วก็ตะเข็บของเขาเนี่ยไม่มีหลุดลุ่ยเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังของเขากัน ช่องไฟของรถคันนี้นะคะ ตรงเป๊ะเลย แล้วก็ตัดมาที่ไฟท้ายของเขาเนี่ยแดงก่ำนะคะ ไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไม่แตกลายงานะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาเนี่ย Celerio นะคะ Suzuki แล้วก็ตัดมาที่ด้านนี้ก็ยังอยู่ครบนะคะ ไฟท้ายตรงนี้ก็ยังแดงก่ำ ไม่มีแมลงตายด้านในเลย เดี๋ยวมุกจะมาเปิดด้านในให้ดู ปึ๊บ คันนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงรถ 5 ประตูนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้คือเบาะตรงนี้เขาพับได้ เดี๋ยวมุกจะพับให้ดูก่อน หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ๊ยมันดูทรงเล็กเนาะ ขนของได้ไม่เยอะแน่เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถอย่างเงี้ยได้เลย คุณสามารถเอารถคันนี้เนี่ยไปรับงานก็ได้ อย่างที่พี่ดอสชอบบอกหลายๆคลิปนะคะ เราสามารถเอาไปรับงานทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็พอพับเบาะลงไปเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่ให้เราเก็บเยอะ แล้วก็ด้านในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันตรงนี้ค่ะ เปิดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ของเขานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ จะอยู่ด้านในตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญมุกจะลืมไม่ได้ก็คือรอยอาร์คของตัวรถค่ะ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นรอยอาร์คของเขา แล้วก็เป็นน็อตต่างๆนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็รอยอาร์คชัดเจน ค่ะ คันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 80,000 กิโลเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ รอยอาร์คของเขาชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ตัวน็อตเนี่ยไม่ได้มีถูกขยับใดๆนะคะ อันนี้เป็นตัวเครื่องของเขา ไม่ได้ลงน้ำยาอะไรเลย สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสีดำ แต่ว่าไม่ได้เงาเพราะเราไม่ลงน้ำยาให้แน่นอน แล้วก็ไล่ดูรอยอาร์คตรงนี้ไปนะคะ รอยอาร์คของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน วันนี้เนี่ยใกล้ปีใหม่ด้วย แล้วก็ใกล้วันคริสต์มาสด้วย ซึ่งเต็นท์เราเนี่ยมีโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถมให้คุณลูกค้าแน่นอน ซึ่งคันนี้เนี่ยก็รวมอยู่ในโปรโมชั่นนั้นด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจสามารถโทรไปสอบถาม ได้ที่เบอร์ 0815198985 ค่ะ เป็นเบอร์สายตรงกับคุณลุงสุพรรณสามารถสอบถามได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นได้ ตอนนี้มุกจะยังไม่บอกนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างให้ทุกคนตื่นเต้นกันไปก่อน แล้วก็ทักมาคุยเพิ่มเติมได้นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ค่ะ ดีเว้นวรรคพนรัตน์ค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบแชทอยู่ค่ะ แล้วก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @WGY0880D ค่ะ ในนั้นเนี่ยจะมีพี่ๆพนักงานของเรานะคะ คอยตอบอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็หากลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะมาดูรถหรือว่าอยากจะมาลองขับจริง ๆ สามารถมาได้ที่รามคำแหง 164 ค่ะ ร้านเราอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยค่ะ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างปั๊มบางจาก แล้วก็ปั๊มพีที คือขับมาเส้นรามคำแหงเนี่ยจะเจอเลยสังเกตง่าย ๆนะคะสำหรับวันนี้มุกก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ